ยงวันอาทิตย์ดวงชะตาจะเป็นอย่างไร หน้าที่การงาน นะคะการค้าการขายราบรื่นนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าวันอาทิตย์วันนี้การเงินอาจจะได้เอาของเก่ามาหมุนหรือจะได้เงิน เก่าๆที่เราทำไว้แล้วนะคะเงิน จากหน้าที่การงานนะคะเงินจากมรดกเงินจาก ของเก่านะคะเงินจะได้มาจากพวกนี้นะคะช่วงนี้นะคะ ความรักวันนี้ ก็ยัง นะคะไม่ไว้วางใจกันยังมีเรื่องหึงกันห่วงกันหรือว่าจับผิดกันหรือว่าอยู่ในช่วงชั่งใจ จะไปต่อหรือพอแค่นี้กับเรื่องความรักนะคะอยู่ในช่วงวิเคราะห์ไต่ตรองนะคะถามใจตัวเองนะคะ แต่สำหรับคนโสดจะได้เจอคนที่นะคะจริงจังเป็นคนตรงไปตรงมานะคะเขารักเรา แค่ไหนเขาก็ต้องการความชัดเจนแค่นั้นเพราะฉะนั้นหนุ่มๆสาวๆวันอาทิตย์วันนี้จะได้เจอคนจริงนะคะ เจอคนจริงเจอคนตรงนะคะหรืออีโก้เยอะไปหน่อยนะคะแต่ใดๆนะคะคนโสดดีแต่สำหรับคนมีคู่เนี่ยอยู่ในช่วงที่ตึงๆกันนะคะไม่ไว้ใจกันหึงกันหรืออยู่ในช่วง ถามใจตัวเองว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ โชคลาภวันนี้คนวันอาทิตย์มีโชคมีลาภจากเลขคำนวณเลขเก่านะคะ1420แล้วก็11นะคะเลขหน้าไพ่น้องลิลลี่ขอบคุณค่ะลูกนะคะ สีเสริมดวงคุณสมเพชรขอบคุณค่ะสีเสริมดวงวันนี้สีขาว หมูเด้งอาฮิปโปน้อยขอบคุณลิลลี่ค่ะลูกนะคะสีขาวสีฟ้าหรือสีแดงนะวันนี้นะสีเสริมดวงคนวันอาทิตย์นะคะ วันนี้คนวันอาทิตย์เป็นคนที่นะคะ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณอุ้ยพวงมาลัยนะคะน้องลิลลี่นะคะ อ่ะความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้หน้าที่การงานใครที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารต่างๆการซื้อการขายการจัดซื้อจัดขายโดยเฉพาะใครทำงานราชการ คุณมีส่วนร่วมในการเซ็นอ่านดีๆดูดีๆนะคะระหว่างระยะยาวมันจะสร้างปัญหาย้อนหลังได้การเซ็นเอกสารการซื้อการขายนะคะเกี่ยวกับราชการเนี่ยต้อง ตรงไปตรงมานะคะอย่านอกกฎ ถ้านอกกฎเนี่ยมันจะนะคะมีปัญหาย้อนหลังได้นะคะ การเซ็นเอกสารวันนี้สำคัญนะคะใครทำงานราชการนะคะ แต่ ปัญหาต่างๆในองค์กรคุณก็แก้ไขได้นะคะเป็นนักแก้ไขปัญหาที่ดีนะคะ วันนี้ถ้าแฟนคุณนอกลู่นอกทางคนวันอาทิตย์ก็จะจับได้นะความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคนวันอาทิตย์ค่ะส่วนสุขภาพแน่นอนค่ะความเครียดความดันหัวเข่าข้อมือระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมภูมิแพ้ต่างๆนะคะสุขภาพ ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ยังไงแก้ไขได้เจอหมอเก่งแน่นอนนะคะถ้าไปพบแพทย์วันนี้ก็จะเจอหมอเก่งหมอที่มีความชำนาญการนะคะ อ่ะไปต่อเรื่องการทำบุญนะคะวันนี้ทำบุญกับโรงพยาบาลเลยนะแก้เคล็ดหรือทำบุญด้วยน้ำดื่มนะคะทำบุญกับเทพเทวดาที่อยู่อาศัยร้านค้าร้านขายหรือที่อยู่อาศัยของท่านนะคะการมูการไหว้เทวดาเทวดาเป่าแตรให้พรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นขอได้มูได้นะคะวันอาทิตย์วันนี้ดีค่ะราบรื่นนะคะแต่ก็จะมีเรื่องเครียดบ้างเล็กน้อยโดยเฉพาะเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักการเงินแก้ไขได้นะคะถ้าใครบริหารเงินด้วยกันนะคะเอาบ้านเอาที่ดินนะคะไปเข้า จำนองหรือนะคะไปยื่นกู้เนี่ยผ่านวันนี้นะคะโอเคค่ะโชคดียังไงวันนี้เป็นวันที่แก้ไขปัญหาได้แต่ก็จะมีเรื่องเครียดให้ต้องแก้ปัญหานะ